มีอีกไหมและที่ไม่ต้องมาสะใจโวยแล้วยังไงเจ็บไม่ไหวมาร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ฉันน้ำตา สำหรับเพลงที่ทีมงานเพลงนี้ขอมาจะจัดให้กันนะครับ เธอแต่คนไม่รักดี ไม่ใช่พี่และก็ยังมาหลอกอยากเรียน และเธอเรียนจากไหน เจ็บใจโว้ เจ็บใจจัง ที่มา หักหัว มีอีกไหม อ้าวสะใจโว้ยแล้วยังไง เจ็บไม่ไหวมาร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ฉันน้ำตา โอ้โห เจ็บใจโว้ยที่รักมันเจ็บใจจัง ที่รักควายอร่อยไหมปลาหมึกย่างนี้ ที่กี่เจ้า สะใจโว้ยแล้วยังไง เจ็บไม่ไหวนะร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ฉันน้ำตาแก้วต่อมา ขอกินเพียวเพียว อยากได้เพียวเพียว คนอกหักคนอกหัก คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองว่า กลัวเธอจะไม่มีคอทำลายก็ไม่เคยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
ดังมาเรามาเจอเธอก็ยังแค่คุย การที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรกันมาโดนตลกให้เธอตลกทำไมเธอถึงได้ชาใจเอ้ยทนไม่ไหวอกหักดังอารมณ์เจ้าเธอก็ยังแค่คุยใจแล้วที่เธอไม่คุยของพ่อไม่ดูสักครั้งมันเล่นตลกให้เธอตลกทำไมเราเสียเวลาว่าแอลคุณฟ้าซามันลงคอไว้
คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาและคนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลบหลู่ตาและเธอ ไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปเพราะของเธอมา
เล่นไปก็ไม่สนุกนะผมก็ดูสโลว์แล้วทำว่าหน้าฉันมันตก
มันตกช้างพาเป็น
แล้วเธอก็เงียบสนิทแอร์ก็ดังสนั่นไม่รู้ทำไมตัวฉันเธออยากจะรักแค่เธอไม่รู้จะทำไงต่อให้เราก็ลุกไปรอโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็นทิ้งต่อไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญเสื้อผ้าหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
และอกหักดังบอรุมาจอเธอยังแก้ตุยให้กับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมรู้สึกด้านชาใจเอ้ยทนไม่ไหวนะอกหักดังบอรุมาจอเธอยังแก้ตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยก็เพราะไม่ถูกชะตาก็เล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาสาดมาลง คนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาและคนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่เธอทำอะไรก็ลงลูกตาและเธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปเพราะของเธอมาคนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองว่าคนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลงลูกตา เธอไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปเพราะของเธอมา
มาตรงนี้ สาวๆด้านล่างมาตรงนี้
กราบเรียนเชิญขึ้นสู่ด้านบนนะฮะเราจะเริ่มแล้วนะฮะ ผู้ใหญ่อีทผู้ใหญ่อีท ขอเพลงมาขอเพลงมาจัดให้ครับสำหรับทีมงานผู้ใหญ่อีทนะครับ
จ้า
เดี๋ยวจัดให้ลูกพี่สำหรับผลงานเพลงที่ลูกพี่ขอมานะครับ
โอเค
เราเตรียมจัดให้ผู้ใหญ่อีทก่อนครับ
พี่ชายไงลืมกุญแจรถคนนี้เลย
คนนี้นะ
เอาไปแล้ว
แน่นะ
มา
ดีแล้วได้กลับบ้านถูก
สามชาบอกกันสักหนึ่งช่วงก่อน
แล้วก็ขอบคุณทีมงานผู้ใหญ่วิวัฒน์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผลงานเพลงที่ได้ขอกันมาระบาดอารมณ์เด้อ
มา ขอไปกับทีมงานผู้ใหญ่ด้วยครับผมป้า เฮ้ย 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 เสร็จละมาละพัดละพันลมหนาวสองหนุ่มสาวเต้นตามลำฟ้า
เฮียเฮีย
พี่ชายท่านกอดดุดเกียร์ น้องสาววันลำไม่เกรงยางเราชาวสวนยางเป็นเราต้อง
ไปตัดยาง
จักรยานละพันละพันลมหนา ว กินสาวก้อนพี่บ่าวกลมเกลี
เฮ้ยเฮ้ย
ลมเรือลำน้องสันราริชัก
ลงพื้นน้องสันลาเร
สองมือน้อง
แล้วบอกให้พี่ชาชา
อาภาพเตละข้ามต้องที่ริม น้องนิ่มๆมายงรุมไตโต
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ชายแอบมองน้องสาว
พี่ชายแอบมองน้องสาว
เห็นเนื้อเขาขาวจึงทำให้เบาใจเสีย
เรามันข้าวไม่ป่ามัน เรามันข้าวไม่ป่ามัน ว่ามีกินยางไม่ลงจากละกายา
ยกไปยกไป
ขอบคุณสำหรับน้ำยางเอาเทสจากพี่ชายด้วยนะ
เฮ้ยชัดชัดชัดโอ้ย
แรงๆเลย
เอาเลยหมดแก้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จักรยานละปันละพันลมหนาว กินสาวก้อนพี่เบากลมเกลียว
เฮ้ยเฮ้ย
ลมเรือลำน้องสันราริ
นั่นร้องเพลินน้องสาราเร
สองมือน้องหยิบแล้วบอกให้พี่ชาชา อาภาพเตละข้ามต้องที่ริม น้องนิ่มๆนายงรุมไตโต พี่ชายแอบมองน้องสาว
พี่ชายแอบมองน้องสาว
เห็นเนื้อขาวขาวจึงทำให้เบาใจเสีย
เรามันข้าวไว้ป่ามัน เรามันข้าวไว้ป่ามัน ว่ามีเกณฑ์ยางไม่ล้มจากละกายา ผู้ใหญ่เอ๊ะผู้ใหญ่เอ๊ะ มี200มาผู้ใหญ่เอ๊ะ
อยู่ตรงไหนกับผู้ใหญ่
อยากรักครับพี่น้องอยากรักครับ
ผู้ใหญ่อะไรนะ
เมื่อวานก็อยากจะคม ผมก็อยากจะเกิน
จบฉันเถิดได้ถึงเวลา
อยากรัก
ถอยไปห่างให้ไกลที่สุด เดินหน้าเขาเป็นหลักรถ ต่อแลไม่มีสิ้นสุดแต่ล่อนไม่มีที่หยุดยิ้มไม่เคยสุดเอาเสียเลย อย่า รัก
มาแล้วมาแล้ว
ปวดแสบยิ่งนักเมื่อรักมี
จะถือนานเดี๋ยวปวดแขน
อยากรักเขาให้ดวงใจให้ดังไฟสุดสุดลานทรมานจนวันตายสาว
มาแล้วมาแล้ววันวานที่อยากจะหง ผมก็อยากจะคืน
สนุกในทุกวันคืนช้ำช้ำ
เดินได้ทุกเวลาเอาไปไหนแล้ววะ เต้นก่อนเต้นก่อน
เบื้องหน้าเขาเป็นหลักมนุษย์ตอนแรกไม่มีสิ้นสุด ปะล่อนไม่มีที่หยุดยิ้มไม่ค่อยสุดเอาเสียเลย อย่ามารัก ปวดแสบยิ่งนักว่ารักมีห่าง ความรักเราไม่ดวงใจ
ยังไง
ดังไฟสูงสุดรัน
เฮ้ย
ขอผ่านไปจนหลอนตายสาวๆ
วันวานไม่อยากจะอมคมไม่อยากจะเออ ทุกคนคือสำคัญที่สุดนะทุกเวลา
ว่าถึงวันวาน
ไม่อยากจะอมคมไม่อยากจะเออสนุกในทุกคำคืนสำคัญที่สุดในทุกเวลา
เมื่อกี้ใครมอบรางวัลมา
ผู้ใหญ่อาร์ตทีมงานผู้ใหญ่อาร์ต ผู้ใหญ่อีท
ผู้ใหญ่อีทผู้ใหญ่อาร์ต
แล้วก็ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
พี่เอาเสื้อมาตัวเดี๋ยวผมเอาเสื้อมาตัว เดี๋ยว
ผู้ใหญ่วิวัฒน์ผู้ใหญ่วิวัฒน์
ผู้ใหญ่วิวัฒน์ด้วยถ้ามีเสื้อมาตัวประกาศทั้งคืนเลยบอก
กี่ผู้ใหญ่
ถอด
ผู้ใหญ่อะไรบ้างผู้ใหญ่อาร์ต
ผู้ใหญ่อาร์ตผู้ใหญ่อีทผู้ใหญ่วิวัฒน์
มูล
ผู้ใหญ่ออสผู้ใหญ่อะไรใครทั้งหลายมาเยอะแยะเลย ได้จัดให้พี่ชายด้วยแล้วกันนะ ด้านล่างด้านล่างถ้าจบเพลงนี้ไม่ขึ้นมาเราเลิกเลยนะฮะกดดันกันหน่อยโว้ย ระวังหงายท้องนะ
เอาเมื่อไรก่อน
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูเขาแค่ปากยา
ไอ้เขียวเป็นนักซิ่ง
มันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกคัน
มีในสร้างวันหนึ่งไอ้แดงมาท้าว่าจากกับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิงจึงต้องหมดว่าใครของจริง
ของจริงของจริงของจริง เมื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิ่งใหญ่ และใครนั้นจิตใจไม่มากกว่า มากกว่า พ่อแม่ แดงแค่นักสู้ต้องดูความแค่ความเพียงไอ้เขียวไม่เป็นนักสิ่งมันแพ้แต่ว่าเพื่อนมันยืนปืน
ไอ้เขียวฉันมาสนใจบนหลักกายอันไปยืนยันของไอ้แดงแต่ไม่นานตายได้ห่วงกับมันลดแรง
ร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง ความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกหัวสิ่งใหญ่ แล้วใครจะเจ็บใจไปมากกว่า
เฮ้ย
มากกว่าพ่อแม่มึง
เฮ้ย
ถ้าไม่ขึ้นมาหลังจบเพลงนี้เราเลิกกันนะฮะชุดเนี้ยขึ้นมาขึ้นมา
ไปดึงสาวๆมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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  ไม่มา
ไม่มาเลิกเลย จบพอดีเลิกเลย เฮ้ย เลือดสู้แม่มึงมีแต่ไม่ได้มีไว้ฆ่าแก
ไม่ขอแก
ให้ผมลงไป เลือดสีแม่มึงไม่มีนะมีแต่ถุงข้าวแกง โอ้ยเลือดสู้พ่อมึงมีแต่ไม่ได้มีไว้ฆ่าแก
วัดจันทร์
เลือดสีแม่มึงไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกงยังไงยังไง
ชื่อที่ เพื่อความยิ่งใหญ่และโกเย็น เพื่อทุกคนต้องมีหัวเสียใหญ่
สีใหญ่
ใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า
มากกว่า พ่อแม่มึง แล้วใครนะที่เจ็บช้ำ แล้วใครนะถูกต้องทำงานใน แล้วใครแล้วที่ต้องนอนร้องไห้อ้าวร้องไห้ไม่ใช่พ่อแม่มึง เย้ เย้
วัดจันทร์
ผมไม่ขึ้นเลิกขึ้นเลิกเลยพ่อแม่มึง โอ้ พ่อแม่มึง